ก็เพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับในเกมที่ทีมชาติไทยนะครับสามารถชนะออสเตรเลียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเข้าชิงชนะเลิศเลยนะครับในรายการ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์อาเซียนนะครับแน่นอนว่าเราจะไปรอพบผู้ชนะระหว่างอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับ Oaker มีคอมเมนต์ของแฟนออสเตรเลียมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเราต้องการเห็นการพัฒนาเยาวชนที่เป็นรูปธรรมกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะแต่ฉันคิดว่าเราควรจะโจมตีให้หลากหลายกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเราแพ้ประเทศไทยนั่นหมายความว่าพวกเราต้องกลับมาจริงจังกับระบบเยาวชนมากขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าระบบเยาวชนของเราเนี่ยจะต้องพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟุตบอลออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าพวกเราเนี่ยกลับมาสูสีกับทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องพัฒนาโดยด่วนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยจะสามารถเอาชนะใครได้ไหมมันเป็นเกมที่ยากมากๆในอนาคตในครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาทำให้ดียิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเล่นได้ดีนะเกมเกมนี้แต่ฉันคิดว่าเราจะต้องกลับมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามุ่งหน้าสู่ที่สามประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าระบบเยาวชนของออสเตรเลียเนี่ยต้องมีการพัฒนาและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนออสเตรเลียครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับเพื่อนๆจับใจความได้ประมาณว่าพวกเขานะครับค่อนข้างที่จะเน้นนะครับให้ทางออสเตรเลียเนี่ยกลับมาพัฒนาระบบเยาวชนให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในการพ่ายแพ้ทีมชาติไทยในครั้งนี้โอเคแหละมันอาจจะเป็นการผิดพลาดของผู้รักษาประตูซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้นะครับแต่ว่าพูดกันตรงๆนะครับเพื่อนๆคือในเรื่องของรูปเกมเนี่ยทางออสเตรเลียก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้หนีเราสักเท่าไหร่นะครับต่อให้พวกเขาเนี่ยไม่ผิดพลาดเองนะครับโอกาสที่จะแพ้ทีมชาติไทยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับทำให้แฟนออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของระบบเยาวชนครับแล้วก็จะเห็นว่าในเรื่องของการเล่นเยาวชนของออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะมีหลายๆครั้งนะครับที่ทางออสเตรเลียเนี่ยก็คือไม่ได้หนีทางฝั่งอาเซียนของเราสักเท่าไหร่นะครับเจอทีมอื่นๆเนี่ยออสเตรเลียดูเหนือกว่าก็จริงนะแต่ช่องว่างมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆครับนี่ก็เป็นสิ่งที่แฟนๆออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับแอดเพิ่มเติมให้เป็นภาคสองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ายาวไปเวียดนามอีกสิบปีเนี่ยพวกเราถึงจะตามทีมชาติไทยทันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในเรื่องของระบบเยาวชนเนี่ยเวียดนามดูมีความกังวลอยู่ไม่น้อยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่องพวกเราเวียดนามเนี่ยต้องทำให้ดียิ่งขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในขณะที่ฟุตบอลไทยเนี่ยกำลัง สมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆแต่ฟุตบอลเวียดนามเนี่ยกำลังถดถอยอ่ะ feeling ประมาณนี้นะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามของเราเนี่ยคงจะพ่ายแพ้ทีมชาติไทยแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะต้องดูและเรียนรู้จากเขาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามยังคงยืนอยู่ที่เดิมในขณะที่ไทยก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามต้องการสิ่งที่ทำได้ดีกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามตอนนี้เหมือนพวกเราเนี่ยกำลังตามหลังทีมชาติไทยอยู่ไกลมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูเวียดนามเล่นแล้วมาดูไทยเล่นเนี่ยฉันบอกตรงๆเลยว่าการที่ไทยเล่นกับออสเตรเลียได้ในระดับนี้เนี่ยพวกเขาพัฒนาได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการเล่นกับออสเตรเลียวันนี้พวกเขาไม่ได้เป็นรองเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยแข็งแกร่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นทีมที่ดีแต่พอมาเล่นกับทีมชาติไทยมันกลายเป็นทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามตอนนี้ยังคงถอยหลังอย่างต่อเนื่องทีมชาติไทยพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยมีโอกาสจะคว้าแชมป์และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นรายการไหนทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆชุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่าอีกสิบปีเนี่ยเราตามทีมชาติไทยไม่ทันแน่นอนมีคอมเมนต์ประมาณนี้มาเยอะสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาสู้อย่างสมศักดิ์ศรีและพวกเขาสามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยออสเตรเลียคิดว่าจะมาชนะง่ายๆแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็จะตัดพ้อแหละเพื่อนๆนะครับก็ feeling ประมาณว่าทีมชาติไทยชนะออสเตรเลียคือโอเคแหละนะครับการพ่ายแพ้ของออสเตรเลียเนี่ยคือเกิดจากความผิดพลาดของเขาแต่ว่าพูดกันตรงๆว่าความผิดพลาดของออสเตรเลียเนี่ยคือในเรื่องรูปเกมมันก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับทำให้เวียดนามเขามองว่าทีมชาติไทยของเราพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการต่างๆอะไรแบบนี้ซึ่งค่อนข้างจะสวนทางกับเวียดนามนะพอหมดอาจารย์ปาร์คไปเนี่ยทางเวียดนามเขาเหมือนจะคล้ายๆกับเป็นขาลงของทางฝั่งเขาเหมือนกันนะครับทำให้ทางฝั่งเวียดนามเขาก็ซีเรียสในเรื่องนี้พอสมควรนะครับส่วนคอมเมนต์ของแฟนอินโดและแฟนมาเลแอดไปอ่านมาแล้วเพื่อนๆส่วนใหญ่พวกเขานะครับก็จะประมาณว่ายินดีด้วยทีมชาติไทยเดี๋ยวเจอกับมาเลรอบชิงนะยินดีด้วยทีมชาติไทยเดี๋ยวเจอกับอินโดรอบชิงนะประมาณว่า present ประเทศตัวเองเพื่อจะให้เจอกับทีมชาติไทยนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วเขาก็จัดหนักพอสมควรนะสองประเทศนี้ก็เขาเรียกว่ามีการ มีการพูดแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะชนะแล้วไปชิงกับไทยอะไรประมาณนี้นะครับพวกเขาก็เป็นสีสันนะครับในการคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับสองชาตินี้นะอินโดกับมาเลก็อยากจะไปเจอทีมชาติไทยในรอบชิงนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาผู้ชนะให้ได้ก่อนถึงจะเจอทีมชาติไทยนะครับซึ่งถ้าถามใจโอ๊กนะครับว่าอยากจะให้เจอประเทศไหนนะครับในรอบชิงนะเอาจริงๆถ้าพูดกันตรงๆโอ๊กว่าเจอมาเลเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เบากว่าเพราะว่ามาเลไม่ได้เป็นเจ้าภาพไงเจ้าภาพก็คืออินโดนีเซียนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยการเจอมาเลเบากว่าแต่ว่าแอดอยากเจอทางฝั่งของอินโดนีเซียไปเลยเพื่อนๆเพราะว่าเราเจอมาเลแล้วไงเนาะในรอบแรกนะครับก็เขาเรียกว่าได้เห็นแท็กติกได้เห็นอะไรกันมาแล้วนะครับคือทัวร์นาเมนต์เดียวกันเนี่ยทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยเจอกันแค่ครั้งเดียวพอเพื่อนๆนะครับโอ๊กอยากเห็นการเจออินโดนีเซียมากกว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยทีมชาติไทยของเราเล่นกับอินโดนีเซียประมาณไหนแล้วจะทำผลงานได้ดีประมาณไหนนะครับแล้วโอ๊กเชื่อว่านะบรรยากาศในรอบชิงสมมุติถ้าเป็นไทยเจออินโดเนี่ยคนจะแน่นสนามเลยเพื่อนๆพอแน่นสนามปุ๊บน้องๆจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปเยอะมากๆครับเจอแรงกดดันที่ต้องบอกว่าแฟนๆอินโดเนี่ยเป็นประเทศที่เขาต้องบอกว่าเชียร์นะครับได้ดุดันเชียร์ได้สนุกประเทศหนึ่งเลยในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าการเจออินโดน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปเต็มๆมากๆเลยครับแต่ความจริงแล้วใครก็ได้เพื่อนๆพร้อมเจอฮะ <laughs> เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของออสเตรเลียนะครับที่พวกเขาก็ค่อนข้างจะซีเรียสพอสมควรแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ระบบเยาวชนนะครับที่ต้องแก้ไขกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของเวียดนามพวกเขาก็คงจะเศร้าใจไม่น้อยนะครับในการที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีแล้วพวกเขาก็ทำผลงานอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในช่วงระยะหลังนะครับส่วนทางฝั่งอินโดกับฝั่งมาเลเนี่ยเขาก็ขับเคี่ยวกันแน่นอนในรอบรองชนะเลิศเพื่อจะเข้าไปชิงกับทีมชาติไทยนะครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้ครับสำหรับวงการฟุตบอลนะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ